การฟังธรรมะเปรียบเสมือนการรับน้ำหล่อเลี้ยงต้นไม้ต้นไม้ที่มีรากอย่างลึกได้รับน้ำที่ใสสะอาดย่อมเติบโตดังออกดอกออกผลฉันใดจิตใจของผู้ที่ฟังธรรมะก็เป็นฉันนั้น เพราะธรรมะเป็นเหมือนน้ำแห่งปัญญาที่ช่วยชำระล้างความหมองมัวในใจ เปิดทางให้ความสว่างส่องเข้ามา คนที่ฟังธรรมะบ่อยๆ ใจจะอ่อนโยนน้อม รับความจริงมากขึ้น รู้จักยับยั้งรู้จักพิจารณาก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำความประมาท จึงน้อยลงความผิดพลาด จึงเบาบางลงเมื่อชีวิตเดินไปบนทางที่มีสติและปัญญาความเจริญก็ย่อมเกิดขึ้นตามธรรมดา ความรุ่งเรืองไม่ได้หมายถึงเพียงทรัพย์สมบัติภายนอกเท่านั้นแต่หมายถึงความสงบ และความมั่งคั่งในใจผู้ฟังธรรมะ จะได้กำไรใหญ่ที่สุดคือใจ ที่ไม่วุ่นวายใจ ที่ไม่เป็นทาสของโลภโกรธหลงเมื่อใจไม่ถูกเผาผลาญด้วยกิเลสก็มีพลังที่จะสร้างสิ่งดีงามทั้งในครอบครัวหน้าที่การงานและสังคมรอบตัวคนที่มีใจบริสุทธิ์ตรงนี้แหละจะดึงดูดความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมเข้ามาเอง เพราะแท้จริงความมั่งมีที่แท้คือการรู้จักพอเพียงความเจริญ ที่แท้คือการมีปัญญาและความรุ่งเรือง ที่แท้คือใจที่เบิกบานในธรรมะใครได้สัมผัสย่อมเห็นเองว่าชีวิตเบาขึ้นงดงามขึ้นและเต็มไปด้วยคุณค่ามากกว่าความสำเร็จภายนอกใดๆ การฟังธรรมะไม่ใช่เพียงการได้ยินคำพูดที่ไพเราะหรือคำสอนที่ประณีตแต่เป็นการให้พื้นที่แก่ความจริงเข้ามาสัมผัสหัวใจเมื่อความจริงนั้นไหลซึมเข้าไปมันจะเริ่มทำงานแบบเงียบๆชำระความฟุ้งความหลงความอยากและความกลัวที่ซ่อนอยู่ภายในโดยไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการเตือนให้เห็นสิ่งที่เป็นจริงเหมือนกระจกที่ถูกเช็ดสะอาดจนเห็นภาพได้ชัดขึ้น ผู้ฟังธรรมะที่แท้จริงจึงได้ของประจำใจสองอย่างคือแสงสว่างของปัญญากับความเย็นของความสงบปัญญาทำหน้าที่เห็นเหตุปัจจัยเห็นผลของการพูดการคิดและการกระทำความสงบทำให้ไม่ถูกรบกวนโดยลมแรงของอารมณ์เมื่อสองสิ่งนี้ทำงานร่วมกันชีวิตจึงเริ่มเคลื่อนไปในทางที่เรียกว่าเจริญไม่ได้หมายความว่าเจริญแค่ทางวัตถุเท่านั้นแต่รวมถึงความสมดุลความบริบูรณ์ของจิตใจ และคุณภาพความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อใจเห็นความจริงของความไม่เที่ยงเห็นความทุกข์ที่เกิดจากการยึดมั่นย่อมค่อยๆคลายความอยากลงการคลายอยากนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นการขาดหรือทารุณต่อตนเองแต่มันคือการเลือกด้วยปัญญาการตัดสินใจ ที่มีสติทำให้งานที่ทำมีสมาธิและความละเอียดมากขึ้นคำพูดที่ออกมาจากปากมีสติทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมั่นคงนับวันสิ่งที่สร้างขึ้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวหรือผลงานก็เติบโตบนรากฐานที่มั่นคงกว่าเดิม ธรรมะยังสอนให้รู้คุณค่าของการให้และการไม่เบียดเบียนใจที่ถูกรู้จักความสุขจากการให้อย่างจริงใจมักจะเป็นใจที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนดีโอกาสดีและความไว้เนื้อเชื่อใจมาเองเมื่อคนไว้ใจเขาย่อมร่วมมือช่วยเหลือและส่งผ่านโอกาสถึงกันความมั่งคั่งจึงเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะโลภแต่เพราะสัมพันธ์ที่ดีและการกระทำที่ตรงต่อคุณธรรมนี่คือความมั่งมีที่ยั่งยืน อีกด้านหนึ่งการฟังธรรมะช่วยฝึกจิต ให้มีสติในการเห็นเหตุการณ์มากขึ้นไม่ใช่เข้าไปอยู่ในอารมณ์แล้วสูญเสียความสามารถในการคิดเชิงเหตุผลการตัดสินใจที่ดีมาจากข้อมูลและความโปร่งใสของใจเมื่อใจโปร่งใสผู้ประกอบการหรือคนทำงานจะมองเห็นจุดเสี่ยงพิจารณาทางเลือก และรับความเสี่ยงอย่างไม่พร่ำเพรื่อผลลัพธ์จึงมีโอกาสเป็นประโยชน์มากกว่าเสียหายและเมื่อเกิดความผิดพลาดก็สามารถเรียนรู้แก้ไขและก้าวต่อได้เร็วขึ้น เพราะไม่มีการยึดมั่นกับภาพลักษณ์หรืออัตตาที่ต้องปกป้อง การฟังธรรมะยังเป็นการฝึกให้มีความอดทนและความเพียรเมื่อต้องเผชิญปัญหาใจที่ผ่านการชำระโดยธรรมะ จะไม่แตกสลายง่ายๆแต่จะทรงตัวได้ดีกว่ารู้วิธีจัดการกับความเครียดการจัดการกับความเครียดนี้เองทำให้สุขภาพกายและใจดีขึ้นการนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นทำให้พลังงานที่ใช้ในการทำงานเพิ่มขึ้น ผลงานจึงดีขึ้นตามลำดับนี่คือความรุ่งเรืองที่เกิดจากการดูแลใจอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ธรรมะสอนให้เห็นความสัมพันธ์ของเหตุและผลอย่างละเอียดเมื่อคนเข้าใจว่าพฤติกรรมใดนำไปสู่ผลอย่างไรเขาจะเริ่มเลือกทำสิ่งที่เป็นเหตุให้เกิดผลดีในระยะยาวไม่ใช่เพียงความสุขชั่วคราวเช่นเลือกสร้างความซื่อสัตย์สร้างงานที่มีคุณค่าไม่ทำร้ายผู้อื่นไม่โกงหรือคดโกงความสม่ำเสมอของการเลือกที่ถูกเห็นผลสะสมจนกลายเป็นชื่อเสียงความไว้วางใจและโอกาสที่มากขึ้นสังคมตอบสนองต่อผู้ที่มีคุณธรรม ด้วยการให้โอกาสและความเคารพ การฟังธรรมะยังเปิดประตูให้เห็นความหมายที่แท้จริงของชีวิตมากกว่าการแสวงหาเพื่อเติมช่องว่างภายในด้วยสิ่งชั่วคราวผู้ที่มีความหมาย ในชีวิตจะไม่ถูกโครงสร้างภายนอกกระทำให้ห้วงใจพังลงง่ายๆคนเหล่านี้สามารถจัดลำดับความสำคัญทำงานหนักอย่างมีเป้าประสงค์และยอมรับการสูญเสียชั่วคราวเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั่นคือความเจริญที่ไม่เปราะบางต่ออุปสรรค ถ้าลองมองแบบเปรียบเทียบคนฟังธรรมะคือคนที่เรียนรู้การปลูกต้นไม้ ให้ถูกวิธีเขาเตรียมดินรดน้ำใส่ปุ๋ยและถอนวัชพืชอย่างสม่ำเสมอต้นไม้อาจไม่ให้ผลทันทีแต่เมื่อถึงเวลาผลจะสุกงอม และทนต่อภัยแล้งได้ดีกว่าต้นไม้ที่ปลูกแบบตามยถากรรมเช่นเดียวกับชีวิตที่ถูกพยุงด้วยธรรมะผลแห่งความเจริญจะคงทนและมีคุณค่าไม่ใช่ความหวือหวาชั่วคราว การฟังธรรมะยังย้อนกลับมาสร้างความมั่งคั่งด้านภายในที่รักษาได้ง่ายกว่าทรัพย์สินภายนอกเมื่อใจสงบมีความพอใจ และสามารถชื่นชมในสิ่งเล็กน้อยได้ความทุกข์จากการไม่มีหรือความกลัวการสูญเสียจึงลดลงคนแบบนี้มีอิสระทางจิตที่ทำให้การตัดสินใจทางการเงินหรือการงานมีความมั่นคงและไม่หวือหวาเขาไม่ถูกชักจูงด้วยโฆษณาโอกาสที่อาจนำพาไปสู่กับดักความมั่งมีจึงเกิดขึ้นจากการกระทำซื่อสัตย์ความพอประมาณและการมองการไกล การฟังธรรมะซ้ำๆยังเป็นการฝึกความตระหนักรู้ที่ทำให้คนสามารถเห็นโอกาสได้ชัดขึ้นเพราะเมื่อใจไม่ถูกรบกวนด้วยกิเลสเพ่งพินิจ เห็นช่องว่างของความต้องการของผู้อื่นความเห็นอกเห็นใจทำให้สามารถสร้างสิ่ง ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นได้การสร้างคุณค่าแก่ผู้อื่นเป็นหนทางหนึ่ง ที่นำมาซึ่งความรุ่งเรืองเพราะความรุ่งเรืองที่แท้จริงมักเกิดขึ้นเมื่อผู้อื่นได้รับประโยชน์และตอบแทนด้วยความร่วมมือ การฟังธรรมะจึงไม่ใช่เพียงการสั่งสมความดีแบบนิทรรศการแต่เป็นการพัฒนาเครื่องมือภายใน สติปัญญาความเมตตาความอดทน ที่ทำให้ชีวิตสามารถเดินต่อไปบนเส้นทางที่มีคุณค่าได้อย่างมั่นคงผู้ที่ฟังและนำธรรมะไปใช้ในชีวิตประจำวันจะพบว่าแต่ละการกระทำมีความหมายมากขึ้น ผลงานไม่ว่าเล็กหรือใหญ่มีคุณภาพขึ้นและความสัมพันธ์ทั้งหลายลึกซึ้งขึ้นเพราะถูกสร้างขึ้นจากใจที่สามารถเข้าใจและรับผิดชอบ เมื่อธรรมกลายเป็นวิถีปฏิบัติไม่ใช่เพียงคำพูดในช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงจะสะสมเป็นนิสัยนิสัยกลายเป็นลักษณะนิสัย และลักษณะนิสัยเป็นกรรมที่นำไปสู่ผลที่สอดคล้องกันในชีวิตผลเหล่านั้น อาจมาในรูปของความสงบทางใจโอกาสที่เหมาะสมมิตรภาพที่จริงใจหรือทรัพย์สมบัติที่ได้มาโดยทางสุจริตทุกสิ่งล้วนสัมพันธ์และเกิดจากปัจจัยที่ถูกวางไว้อย่างรอบคอบด้วยปัญญาและเมตตา เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไปจะเห็นว่าการฟังธรรมคือการปลุกผู้รู้ ในตัวเราให้ตื่นขึ้นผู้รู้ที่ตื่นแล้วจะคอยเตือนเราทุกครั้งก่อนจะพลั้งเผลอไปในทางที่ผิดเมื่อผู้รู้เข้มแข็งขึ้นใจก็มั่นคงขึ้นการกระทำก็สะอาดขึ้นและผลลัพธ์ของการกระทำนั้นก็คือความเจริญที่แท้จริง การฟังธรรมคือการให้โอกาสแก่จิตใจได้พักได้ทบทวน และได้ซึมซับความจริงที่อยู่เหนือความคิดปรุงแต่งของเราเองหลายคนที่ชีวิตเต็มไปด้วยภาระการดิ้นรนและความเหน็ดเหนื่อยอาจไม่เคยรู้เลยว่าลึกๆในใจเราต้องการความสงบอย่างไรการได้ฟังธรรมะ จึงเหมือนการนั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ในวันที่แดดจัดความร้อนที่เผาจิตค่อยๆคลายลงกลายเป็นความเย็นที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ความเย็นนั้นไม่ใช่แค่ความสบายใจชั่วคราว หากแต่เป็นการปรับสมดุลให้จิตกลับมาอยู่ในสภาพที่พร้อมจะมองโลกตามจริง เมื่อจิตสงบสติจะทำงานได้ดีปัญญาก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ คนที่ฟังธรรมะสม่ำเสมอ จึงค่อยๆมีสายตาที่แหลมคมในการใช้ชีวิตมองเห็นสิ่งที่ผู้อื่น อาจมองข้ามและรู้จักหลีกเลี่ยงเหตุแห่งความทุกข์ตั้งแต่ต้นทาง ตัวอย่างเช่นเวลามีใครพูดจาดูถูกหรือใส่ร้ายคนทั่วไป อาจรีบโต้ตอบด้วยโทสะทันทีแต่ผู้ที่ฟังธรรมะจนใจได้ฝึกจะรู้จักหยุดรู้จักพิจารณาเห็นว่าคำพูดนั้นก็แค่เสียงที่ผ่านเข้ามาแล้ว ก็ผ่านไปถ้าไม่เอามาเผาใจตัวเองก็ไม่ต้องทุกข์นี่คือความมั่งมีทางใจที่ยิ่งใหญ่กว่าทรัพย์ภายนอก เพราะเป็นสมบัติที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ เมื่อใจไม่ทุกข์จากสิ่งเล็กน้อยกำลังใจก็จะเหลือเฟือสำหรับงานที่ทำความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นคนรอบข้าง ก็อยากอยู่ใกล้เพราะสัมผัสได้ถึงความสงบเย็นภายในนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนฟังธรรมะมักก้าวหน้าในชีวิตการงานและความสัมพันธ์ เพราะพลังบวกจากใจส่งผลต่อทุกสิ่งที่เขาทำอีกสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งมากคือการฟังธรรมะ ช่วยปลุกเมล็ดพันธุ์แห่งความกตัญญูและความเมตตาในใจคนที่รู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่สังคมรอบข้างย่อม ไม่เป็นคนที่โดดเดี่ยว เมื่อใดที่เขาต้องการความช่วยเหลือโลก ก็จะตอบแทนด้วยมิตรแท้และผู้สนับสนุนอย่างจริงใจความรุ่งเรืองของคนเช่นนี้ จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลจากการสร้างสายสัมพันธ์ที่มีรากฐานบนคุณธรรม การฟังธรรมะยังเป็นการฝึกให้ใจเรียนรู้กฎแห่งอนิจจังทุกสิ่ง ล้วนเปลี่ยนแปลงไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไปความเข้าใจตรงนี้ทำให้ผู้ฟังธรรมะไม่หลงติดกับความสำเร็จชั่วคราว และไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลวที่ผ่านเข้ามาเขามีท่าทีที่มั่นคงเหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อสายลมนี่คือเคล็ดลับของคนที่รุ่งเรืองจริง เพราะเขาสามารถยืนหยัดได้ในทุกสถานการณ์ ในมุมของการสร้างทรัพย์สมบัติคนที่ฟังธรรมะย่อมไม่มองเพียงแต่ผลกำไรทางการเงิน แต่จะมองหาวิธีสร้างทรัพย์ที่ไม่ทำลายผู้อื่น ไม่เบียดเบียนไม่โกงไม่เอาเปรียบความมั่งคั่งเช่นนี้อาจดูช้าแต่เป็นความมั่งคั่งที่มั่นคงไม่ถูกเคราะห์กรรมหรือกฎหมายมาตัดรอนในภายหลังยิ่งไปกว่านั้นความสุขจากการมีทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริตย่อมเป็นสุขที่เต็มใจและเบาสบาย เมื่อใจมั่นคงด้วยธรรมะผู้ฟังย่อมเป็นผู้ที่มี ภูมิคุ้มกันทางใจ ต่อกิเลสและสิ่งล่อลวงไม่ว่าความโลภความโกรธหรือความหลงจะพยายามเข้ามาครอบงำก็ถูกสติและปัญญาที่ได้รับการฝึกต้านไว้ได้เหมือนคนที่มีวัคซีนป้องกันโรคร้ายแม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค ก็ยังไม่ล้มป่วยง่ายๆการฟังธรรมะเป็นเสมือนการหันกลับมาฟังเสียงลึกที่สุดในใจของตนเองเพราะธรรมะไม่เคยอยู่ไกลไปจากชีวิตประจำวันเลยเพียงแต่เราเผลอหันไปทางอื่น จึงไม่ได้ยินเสียงนั้นชัดเจน การได้ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์จึงเปรียบเหมือนการมีคนมาชี้ให้เราหันกลับไปสู่หัวใจของความจริงพอใจหันถูกทางความสว่างก็เริ่มเปิดเผย เมื่อแสงแห่งธรรมส่องเข้ามาความไม่รู้ค่อยๆสลายไปการฟังธรรมะ จึงเป็นการเปิดประตูให้ความรู้ใหม่ๆเข้ามาในจิตแต่ไม่ใช่ความรู้ที่หนักหัวใจเหมือนวิชาการภายนอกหากเป็นความรู้ที่เบาโปร่ง และนำไปสู่การปล่อยวางความรู้เช่นนี้เองที่ทำให้ใจเบิกบานเมื่อใจเบิกบานสิ่งที่ทำทุกอย่างจะมีพลังและความราบรื่นคนที่ใจโปร่งโล่งย่อมสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าคนที่ใจหนักอึ้งเต็มไปด้วยความทุกข์ คนที่ฟังธรรมะเป็นประจำมักจะมีความแยบคายทางจิตใจเขาไม่รีบร้อนตัดสินคนอื่น ไม่ด่วนโกรธไม่หลงไหลกับสิ่งชั่วคราวเกินควรใจ ที่ได้รับการฝึกแบบนี้ย่อมคล้ายเรือที่แล่นในทะเลกว้างแต่มีหางเสือมั่นคงต่อให้คลื่นลมแรงแค่ไหนก็ไม่ล่มง่ายๆนี่เองคือที่มาของความเจริญความรุ่งเรือง และความมั่งมี เพราะชีวิตที่ไม่ล่มกลางทางย่อมไปถึงฝั่งได้ในที่สุด อีกประการหนึ่งการฟังธรรมะเป็นการเพิ่มแว่นแห่งปัญญาให้กับชีวิตเมื่อไม่มีแว่นตาเราอาจมองเห็นทุกอย่างพร่ามัวหรือเข้าใจผิดไปหมดแต่เมื่อมีแว่นแห่งปัญญาเราจะเห็นความจริงชัดขึ้นเห็นว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดเป็นเพียงความอยากที่หลอกลวงสิ่งใดคือความจำเป็นที่แท้จริงการมองอย่างถูกต้องนี้ทำให้การตัดสินใจทุกก้าวของชีวิตมีทิศทางถูกต้องเมื่อก้าวถูกซ้ำๆชีวิตย่อมเติบโตขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย หลายครั้งคนเข้าใจผิดว่าความมั่งมีเกิดจากโชค หรือโอกาสแต่ในทางธรรมความมั่งมีที่แท้จริง เกิดจากเหตุปัจจัยที่สะสมมานานเหตุเหล่านั้นคือการมีสติรู้จักพิจารณารู้จักแบ่งปันรู้จักเคารพผู้อื่น และรู้จักควบคุมความอยากของตนเองผู้ที่ฟังธรรมะย่อมเข้าใจเรื่องเหตุปัจจัยนี้อย่างลึกซึ้งและเมื่อนำมาใช้จริงเขาจะปลูกเหตุที่ถูกต้องผลที่ออกมาย่อมดีงามเองตามกฎของธรรมชาติ การฟังธรรมะยังช่วยให้คนเห็นคุณค่าแท้ของชีวิตไม่ใช่เพียงสิ่ง ประดับภายนอกคนที่เห็นคุณค่าแท้ย่อมไม่หลงทางไม่เหนื่อยกับการวิ่งไล่สิ่งที่ไม่มีวันเต็มเพราะเขาเข้าใจว่าสิ่งใดที่ควรแสวงหาสิ่งใดที่ควรวางลงเมื่อการแสวงหาและการวางสมดุลกันได้ชีวิตก็จะกลายเป็นชีวิตที่อุดมอุดมด้วยความพอดีอุดมด้วยความสงบและอุดมด้วยความเบิกบาน และที่ลึกซึ้งกว่านั้นการฟังธรรมะเป็นการปลูกความเมตตาลงในใจโดยไม่รู้ตัวเมื่อฟังเรื่องการไม่เบียดเบียนฟังเรื่องความกรุณาฟังเรื่องความเสียสละใจจะค่อยๆอ่อนโยนลงความแข็งกระด้างลดลงการอยู่ร่วมกับคนอื่น จึงราบรื่นขึ้นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันด้วยความเมตตาและความกรุณาย่อมสร้างสังคมที่เกื้อกูลการผลลัพธ์ที่ตามมาคือการเจริญทั้งในระดับปัจเจก และระดับส่วนรวม ผู้ที่ฟังธรรมะสม่ำเสมอจึงเหมือนคนที่คอยเติมน้ำใสให้บ่อของตนเองบ่อที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดย่อมใช้หล่อเลี้ยงตนเองและผู้อื่นได้อย่างไม่สิ้นสุดแต่ถ้าไม่ฟังธรรมะบ่อใจก็แห้งขอดวันหนึ่งเมื่อเจอวิกฤตจิตใจย่อมไร้ที่พึ่งไม่มีน้ำพอที่จะดับไฟทุกแต่คนที่มีธรรมะในใจไม่ว่าพายุจะพัดแรงเพียงใด ก็ยังมีน้ำใจดับความร้อนของตนเองและผู้อื่นได้ และเพราะใจที่ฟังธรรมะนั้นมีความเมตตาและความเอื้อเฟื้อคนรอบข้างก็ย่อมสบายใจที่จะร่วมงานร่วมชีวิตหรือแม้แต่ร่วมทางเดินในสังคมด้วยคนเช่นนี้มักมีเครือข่ายมิตรภาพที่กว้างและมั่นคงไม่ว่าจะทำสิ่งใด จึงมีคนพร้อมช่วยเหลือและสนับสนุนอยู่เสมอความรุ่งเรืองจึงเกิดจากทั้งปัจจัยภายในและภายนอกที่มาบรรจบกันอย่างลงตัว การฟังธรรมะนั้นเปรียบได้กับการเปิดประตูบ้านให้แสงสว่างส่องเข้ามาเมื่อบ้านมืดมิด เพราะปิดทึบเราอาจเผลอคิดว่าความมืดคือสิ่ง ปกติแต่ทันทีที่บานประตูถูกเปิดความมืดก็ไม่อาจทนอยู่ได้แสงสว่างของธรรมะก็เป็นเช่นนั้นเมื่อส่องเข้ามาในใจความไม่รู้ความยึดมั่นและความทุกข์ที่เคยปกคลุมย่อมถูกขจัดออกไป ผู้ที่ฟังธรรมะบ่อยๆจึงมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเงียบๆแต่ลึกซึ้งใจเริ่มมีความละเอียดอ่อนรู้จักระวังคำพูดไม่เผลอทำร้ายผู้อื่น ด้วยโทสะรู้จักใช้ปัญญาตัดสินใจไม่ถูกความโลภครอบงำ จนเสียหายรู้จักยอมรับความจริงไม่หลงไหลกับสิ่งชั่วคราวจนลืมแก่นสารแท้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆเหล่านี้เมื่อสะสมไปนานวันจะกลายเป็นเส้นทางที่นำชีวิตไปสู่ความเจริญและมั่งมีทั้งภายนอกและภายใน ในมิติของครอบครัวคนที่ฟังธรรมะ จะเข้าใจคุณค่าของความเมตตา และการให้อภัยเขาไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแต่รู้จักฟังรู้จักประคับประคองความสัมพันธ์ให้ยืนยาวครอบครัวจึงอบอุ่นกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ค้ำจุนให้ชีวิตภายนอกมั่นคง ในมิติของการงานคนที่ฟังธรรมะ จะมีความซื่อสัตย์อดทน และเพียรพยายามไม่ท้อถอยต่ออุปสรรคง่ายๆเมื่อเจอความสำเร็จก็ไม่หลงเมื่อเจอความล้มเหลวก็ไม่ถอยใจผลงานที่ออกมาจึงมั่นคงและต่อเนื่อง ทำให้ผู้คนรอบตัวเชื่อถือ และให้ความไว้วางใจโอกาสใหม่ๆในการงานจึงเกิดขึ้นเสมอ ในมิติของใจตนเองคนที่ฟังธรรมะจะรู้จักวางใจอย่างสมดุล เมื่อได้สิ่งที่ชอบก็ไม่หลงเพลินเมื่อเจอสิ่งที่ไม่ชอบก็ไม่ทุกข์หนัก เขารู้จักปล่อยวางเห็นความไม่เที่ยงไม่ยึดติดกับภาพลักษณ์หรือคำสรรเสริญดาทอความเป็นอิสระเช่นนี้คือความมั่งมีที่เหนือกว่าทรัพย์สินใดๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้ที่ฟังธรรมะเป็นผู้ที่เจริญอย่างแท้จริง ความเจริญไม่ใช่การมีทรัพย์ล้นมือแต่คือการมีชีวิตที่ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ความรุ่งเรืองไม่ใช่แค่ตำแหน่งใหญ่โตแต่คือการที่ผู้คนรอบข้างเคารพรักอย่างจริงใจ และความมั่งมีไม่ใช่เพียงเงินทองที่สะสมไว้แต่คือการมีใจที่เต็มไปด้วยสติปัญญาและเมตตา สรุป การฟังธรรมะคือการเติมน้ำใสให้ใจจิตที่บริสุทธิ์ย่อมดึงดูดสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตความสงบกลายเป็นกำไรความปัญญากลายเป็นเครื่องนำทางความเมตตากลายเป็นสายใยเชื่อมโยงผู้คนและทั้งหมดนี้รวมกันเป็นความเจริญรุ่งเรือง และมั่งมีที่แท้จริงทั้งในโลกนี้และในเส้นทางสู่โลกหน้า